ยอมรับและดูแลตัวเอง เพื่อสร้างความเข้มแข็งที่แท้จริงกันค่ะ
คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่าเหมือนเราต้องยืนหยัดอยู่ตลอดเวลาเลย เป็นคนที่ใครๆก็มองว่า เออ เข้มแข็งจังจัดการได้ทุกเรื่องเลย ไม่ว่าข้างในลึกๆแล้วเราจะรู้สึกยังไงก็ตาม เหมือนเราต้องยิงสู้เสมอ
อืม เป็นความรู้สึกที่ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยนะครับ โดยเฉพาะเอ่อคนที่มักจะต้องเป็นหลักให้คนอื่นบ่อยๆนะครับ เหมือนเราต้องใส่เกราะบางอย่างไว้ตลอดเวลาเลยเนอะ
ใช่ค่ะ แล้วลึกๆลงไปนะคะ บางทีมันก็มีคำถามขึ้นมาในใจเหมือนกันนะว่า จริง ๆ แล้วเราอาจจะไม่ได้แกร่งขนาดนั้นก็ได้มั้ง แค่เราเอ่อไม่อยากให้ใครเห็นตอนเราเหนื่อย หรือตอนเราอ่อนแอ ไม่อยากให้ใครมาเห็นน้ำตาเราอะไรแบบนั้นนะคะ
แล้วมันก็อดคิดต่อไม่ได้ใช่ไหมครับว่า โอเค เราเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ตลอดเลย แล้วถ้าวันไหน วันที่เราต้องการใครสักคนบ้างล่ะ ใครใครจะอยู่ตรงนั้นเพื่อเราจริง ๆ อืม มันเป็นความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนนะฮะแล้วบางทีก็รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะลองมานั่งคุยกันถึงความรู้สึกนี้นะคะ อยากจะค่อยๆ ค่อยๆสำรวจความรู้สึกนี้ไปด้วยกันทำความเข้าใจที่มาที่ไปแบบอ่อนโยน เผื่อว่าเราจะได้เจอวิธีที่จะเอ่อโอบกอดใจตัวเองได้ดีขึ้นในวันที่เรารู้สึกแบบนั้น ถ้าลองมองย้อนไปนะคะ อะไรกันนะที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้ จากที่เคยสังเกตหรืออาจจะเอ่อรู้สึกกับตัวเองมาบ้าง อย่างแรกที่นึกถึงเลย น่าจะเป็นเรื่องภาระหน้าที่หรือความรับผิดชอบที่เรามีนะคะ พอเราต้องคอยดูแลต้องจัดการเป็นหลักให้ใครต่อใครบ่อยๆ มันก็เหมือนกับว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเก็บความรู้สึกอ่อนแอไว้ข้างในสุดเลย
อืม การต้องทำหน้าที่นั้นซ้ำๆบ่อยๆ นะครับ มันเหมือนค่อยๆ บีบพื้นที่ส่วนตัวทางอารมณ์ของเราให้เล็กลงไปเรื่อยๆ เวลาที่เราจะได้อยู่กับความรู้สึกจริง ๆ ของตัวเอง หรือได้แสดงมันออกมา มันก็น้อยลง เหมือนเราติดอยู่ในบทบาทนั้นไปแล้ว บทคนเข้มแข็ง จนลืมไปว่าเราก็มีมุมอื่นเหมือนกัน
แล้วพอเราทุ่มเทพลังใจไปช่วยคนอื่นจนเขาดีขึ้นแล้วอะตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ ก็รู้สึกหมดแรงเหมือนกัน เหนื่อยล้าไปเลย แต่สิ่งที่ตามมาคือ บางทีอาจจะไม่มีใครสังเกตเห็นความเหนื่อยของเราเลย หรือเข้ามาถามไถ่ด้วยความใส่ใจจริง ๆ มันเลยยิ่งตอกย้ำความรู้สึกว่า อืม สุดท้ายแล้วเราก็คงต้องกลับมาดูแลใจตัวเองเงียบๆคนเดียวอีกแล้วเหมือนเคย
ครับ ความเหนื่อยล้าหลังจากที่เราได้ใช้พลังใจไปเยอะๆ กับการดูแลคนอื่นเนี่ย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงนะครับเอ่ออาจจะเรียกว่าเป็นภาวะเบิร์นเอาท์ทางอารมณ์ได้เหมือนกัน คือความเหนื่อยล้าทั้งกายทั้งใจมันสะสมจากการที่เราต้องคอยดูแล คอยแบกรับความรู้สึกของคนอื่น
การเก็บกดแบบนี้ มันจะส่งผลกับใจเราในระยะยาวยังไงบ้างคะเนี่ย
ผลกระทบของการแบกรับความรู้สึกโดยไม่ระบายออกไปนี่น่าคิดนะครับ คือในช่วงแรก ๆ มันอาจจะช่วยให้เราผ่านสถานการณ์ตรงหน้าไปได้นะ ทำให้เรายังคงทำหน้าที่คนเข้มแข็งได้อยู่ แต่พอนานๆเข้า การไม่ยอมรับหรือไม่จัดการกับอารมณ์เหล่านี้เนี่ย มันนำไปสู่ความเครียดที่สะสมมากขึ้นเรื่อย ๆ ได้ครับ อาจจะรู้สึกหมดไฟ เบิร์นเอาท์ไปเลย หรือในบางกรณีก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพจิตด้านอื่น ๆ ได้ เปรียบเหมือนเราแบกของหนักขึ้นเรื่อย ๆ ครับ แต่ไม่เคยได้วางมันลงพักเลย
ฟังดูแล้วการเป็นคนเข้มแข็งที่ต้องเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว มันก็มีต้นทุนทางใจที่เราต้องจ่ายเหมือนกันนะคะ แล้วพอจะมีวิธีไหนบ้างไหมคะ ที่เราจะช่วยปลอบโยนหรือดูแลหัวใจตัวเองได้บ้างในวันที่รู้สึกหนักอึ้งแบบนี้นะคะ
มีแน่นอนครับ แล้วผมว่าจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ อาจจะอยู่ที่การเอ่อปรับมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง แล้วก็ต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยแหละครับ
อย่างแรกเลย เราอาจจะต้องลองอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกอ่อนแอดูบ้างนะคะ ลองมองว่าความรู้สึกเหนื่อย ความเสียใจ หรือการมีน้ำตาเนี่ย มันไม่ใช่สัญญาณของความพ่ายแพ้ หรือความไม่เก่งอะไรเลย แต่มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆของการเป็นมนุษย์คนหนึ่ง การที่เรายอมรับโอบกอดอารมณ์พวกนี้ได้ โดยไม่ตำหนิตัวเองซ้ำเติม น่าจะเป็นก้าวแรกที่ช่วยปลดล็อกความรู้สึกได้เยอะเลยนะคะ
การยอมรับตรงนี้สำคัญจริง ๆ ครับ
แล้วก็คงต้องให้เวลากับตัวเองบ้างใช่ไหมคะ ในเมื่อเราให้เวลาให้พลังงานกับคนอื่นมาเยอะแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมอบสิ่งเดียวกันนั้นให้กับตัวเองดูบ้าง อาจจะลองหาเวลาส่วนตัวเงียบๆแค่ช่วงสั้นๆ ก็ได้นะคะ เพื่อจะได้อยู่กับความรู้สึกของตัวเองจริง ๆ แบบไม่ต้องพยายามเข้มแข็ง ไม่ต้องฝืนยิ้ม อาจจะแค่เขียนระบายความรู้สึกในใจออกมา หรือฟังเพลงที่ชอบ หรือถ้าถ้าอยากร้องไห้ก็อนุญาตให้ตัวเองได้ร้องออกมาบ้าง ช่วงเวลาแบบนี้มันเหมือนเป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ใจเราได้พักจริง ๆ นะคะ
การจัดสรรเวลาเพื่อดูแลอารมณ์ตัวเองนี่จำเป็นมากเลยครับ มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวเลยนะ แต่มันคือการเติมพลังให้เราอย่างยั่งยืน เพื่อให้เรายังก้าวต่อไปได้ แล้วก็ยังเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้เมื่อจำเป็น การมีช่วงเวลาส่วนตัวเหล่านี้ มันช่วยให้เราได้ทบทวนความรู้สึก ลดความตึงเครียด แล้วก็ได้กลับมาเชื่อมต่อกับความต้องการลึกๆของตัวเองอีกครั้ง เหมือนกันรดน้ำให้ต้นไม้ในใจเราเองนั่นแหละครับ
แต่ถ้าบางครั้งการอยู่กับตัวเองคนเดียว มันยังรู้สึกว่าหนักไป หรือยังยังหาทางออกไม่เจอจริง ๆ ล่ะคะ
นั่นก็นำไปสู่อีกความเป็นไปได้หนึ่งครับ คือการลองแบ่งปันกับคนที่เรารู้สึกไว้วางใจ เราไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวเสมอไปนะครับ ลองมองหาใครสักคนในชีวิตดู อาจจะเป็นเพื่อนสนิท คนในครอบครัว หรืออะไรก็ได้ที่เราอยู่ด้วยเรารู้สึก เออ ปลอดภัยจัง ที่เรากล้าพอจะเปิดใจเล่าความรู้สึกที่แท้จริง หรือความลำบากที่เราเจออยู่ให้เขาฟังได้ การได้พูดได้ระบายออกมาบ้างนะครับ แม้เขาอาจจะไม่ได้มีคำตอบให้เราทั้งหมดหรอก แต่แค่การมีใครสักคนที่ตั้งใจรับฟังอย่างเข้าใจ และไม่ตัดสินเราเนี่ย ก็สามารถช่วยให้ใจเราเบาลงได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ และอีกอย่างที่อยากชวนให้ลองทำคือการหันกลับมาดูแลตัวเองให้ดี เหมือนกับที่เราอยากดูแลคนอื่นนั่นแหละ ลองถามตัวเองดูครับว่า ถ้าเพื่อนรักของเรา หรือคนที่เรารักมากๆ เนี่ยกำลังรู้สึกเหนื่อย หรือท้อแท้แบบที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ เราอยากจะบอกให้เขาดูแลตัวเองยังไงบ้าง เราคงอยากให้เขาพักผ่อนเนอะ กินของอร่อยๆทำกิจกรรมที่ทำให้เขามีความสุข เราก็ควรจะมอบสิ่งดีๆ เหล่านั้นกับตัวเองด้วยเช่นกันครับ ให้รางวัลตัวเองบ้างทำในสิ่งที่ช่วยเติมพลังใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่าง การเดินเล่นในสวนเงียบๆ การฟังเพลงโปรด หรือการได้ทำงานอดิเรกที่รัก
โห เป็นมุมมองที่อบอุ่นมากเลยค่ะ เรามักจะใจดีกับคนอื่นได้ง่ายกว่าใจดีกับตัวเองเสมอเลยจริง ๆ นะคะ การลองหันกลับมาดูแลตัวเองด้วยความใส่ใจแบบเดียวกันนั้น น่าจะช่วยเยียวยาใจได้มากเลยค่ะ
และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ คือการตระหนักและย้ำเตือนตัวเองในคุณค่าของเราครับ การที่เราสามารถเป็นที่พึ่งเป็นพลังใจให้คนอื่นได้เนี่ย เป็นสิ่งที่มีค่าและยอดเยี่ยมมากๆ แต่คุณค่าของเราไม่ได้ผูกติดอยู่กับการต้องเข้มแข็งตลอดเวลาเท่านั้นนะ การที่เราหันกลับมาดูแลความรู้สึก และความต้องการของตัวเองก็สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลย มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะครับ แต่มันคือการสร้างรากฐานของความเข้มแข็งที่แท้จริง และยั่งยืนจากข้างในต่างหากครับ
การสร้างความเข้มแข็งจากข้างใน เป็นคำที่ให้ความรู้สึกมั่นคง แล้วก็อ่อนโยนในเวลาเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ เพราะความเข้มแข็งที่ไม่ได้เกิดจากการฝืนทน หรือการกดทับความรู้สึกไว้น่ะ แต่เกิดจากการเข้าใจ ยอมรับ และดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยน จะเป็นความเข้มแข็งที่ทำให้เราเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆ ในชีวิตได้อย่างมั่นคง และมีความสุขจากใจจริงได้มากขึ้นครับ
พอเราได้คุยกันมาถึงตรงนี้นะคะ การเป็นคนเข้มแข็ง เป็นที่พึ่งให้คนอื่นเป็นเรื่องที่ดีนะคะ มีความหมายน่าภูมิใจ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเหนื่อย ท้อหรืออ่อนแอไม่ได้เลย การที่เรากล้ายอมรับความรู้สึกเหล่านั้นของตัวเอง หันมาดูแลหัวใจ และกล้าที่จะเอ่อแบ่งปันความรู้สึกกับคนที่ไว้ใจบ้างต่างหาก คือหนทางที่นำไปสู่ความเข้มแข็งที่แท้จริง และยั่งยืนกว่า การพยายามแบกทุกอย่างไว้คนเดียวนะคะ
ผมเห็นด้วยมาก ๆ เลยครับ อาจจะเสริมได้ว่า ความเข้มแข็งที่แท้จริง อาจไม่ใช่การที่ไม่เคยล้ม หรือไม่เคยรู้สึกอ่อนแอเลยนะ แต่คือการที่เราเท่าทันอารมณ์ตัวเอง รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ร่างกายและหัวใจต้องการการพักผ่อน ต้องการการดูแล และรู้วิธีที่จะโอบอุ้มใจตัวเอง หรือกล้าที่จะขอความช่วยเหลือ เพื่อให้ลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ นั่นแหละครับ คือความเข้มแข็งในแบบที่ยืดหยุ่น และเป็นมิตรกับหัวใจของเราเองนะครับ
เป็นมุมมองที่ช่วยให้รู้สึกใจดีกับตัวเองมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับผมก็หวังว่าการพูดคุยของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นเหมือนเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆ คอยรับฟัง แล้วก็เป็นกำลังใจเล็กๆ ให้กับใครก็ตามที่อาจจะกำลังรู้สึกคล้ายๆกันอยู่นะครับ
ค่ะ และสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านล่ะคะ เคยมีประสบการณ์ของการต้องเป็นคนเข้มแข็ง จนรู้สึกเหนื่อยล้า หรือรู้สึกโดดเดี่ยวบ้างไหมคะ หรือมีวิธีดูแลใจตัวเองในวันที่รู้สึกแบบนั้นอย่างไร ที่อยากจะแบ่งปันกันบ้างไหมคะ ถ้าสะดวกใจลองแบ่งปันความคิดเห็น หรือประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เราเชื่อว่าเรื่องราวของแต่ละคนจะเป็นประโยชน์ และก็เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันได้อย่างดีเลยค่ะ
จริงครับ การแลกเปลี่ยนเรื่องราวอาจทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราไม่ได้เผชิญความรู้สึกนี้อยู่คนเดียวนะ แล้วก็อาจจะได้มุมมองใหม่ๆ ในการดูแลใจจากเพื่อนๆผู้ฟังท่านอื่นด้วยครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาร่วมสำรวจความรู้สึกนี้ไปพร้อม ๆ กันนะคะ ขอให้ทุกท่านได้กลับไปดูแลหัวใจตัวเองอย่างอ่อนโยน และพบความเข้มแข็งในแบบที่เป็นธรรมชาติ และเป็นสุขของตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ